พี่น้อง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย บ่มักไข่บ่
หน่วยใหญ่ บ่มักไข่
มักแต่หอยบ่
มักแต่หอย
เอาซั่น
อีกเบิด
นะ คันว่าอันกินหอยบำรุงหอยใหญ่หนูก็ฟ้าวกินโลดเด้อ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel นะคะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ได้พี่สาวมากินนำอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เฮาได้ตำทะเลนะคะ มื้อนี้พี่สาวโอ๋เอ๋ก็มากินนำค่ะ พี่แอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีหมู่กินเด้อค่ะ บ่ได้กินผู้เดียวค่ะ ตำทะเลค่ะ มื้อนี้ตำทะเลแบบเผ็ดๆ ส่วงๆ เลยเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ย อีกแล้วอีกแล้ว
เฮาก็มี มื้อนี้ที่ขาดบ่ได้ค่ะ ก็มีผักกับแกล้มค่ะ มะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกคือเก่า แล้วก็มีมะระจีนนี่ค่ะ มะระจีนก็มีส่ำนี่ล่ะ แล้วก็มีผักสลัดกรอบๆ ค่ะพี่น้อง มา มาจ้ะ แซ่บๆ กับโอ๋เอ๋จ้ะ มื้อนี้กับพี่แอนเด้อจ้ะ
บรรยากาศป่ายางค่ะ
แม่นค่ะ มื้อนี้พาเอื้อยมากินอันอยู่ป่ายางค่ะ แจกอุปกรณ์กันก่อน
แจกอุปกรณ์
อ่ะค่ะ คุณพี่
ช้อน
กินเลยเอื้อยเอา
จัดไป
จัดค่ะ คำใหญ่ๆ เลย คำแบบว่า คำตาสวด <laughs> คำตาสวดส่องโอ๋เอ๋ เดี๋ยวขอบคุณปะ
เออ
เอาแม่เอื้อย เอาตักให้เอื้อยก่อน
ใส่ช้อนบ่ ใส่ช้อนบ่
เอาใส่มือบ่ เอาใส่มือซั่น
ใส่มือซะเนาะ
มือ เออ ใส่มือ เอาเอื้อย เอาช้อนเอา บ่เทื่อเฮาอยากสาวจังซี่นะ ทั้งช้อนทั้งมือแล้วเอื้อย เอา อันดับแรกซดน้ำมันก่อนค่ะ ค่ะเอื้อย
เป็นตะของคอแท้เนาะ เนาะ
น่ะ
กุ้งค่ะ
กุ้ง ข้าวหมูอะ กรอบๆ กุ้งพี่น้อง แซ่บค่ะขนาด ผักเบิดสวนหมด แบ่งผักให้เอื้อยก่อน ผักสลัดกรอบๆ มื้อนี้กินไปนำ ยุงก้อยไปนำค่ะ
ก้อยยุงกินไปนำ
ก้อยยุง ก้อยยุงกินไปนำ ส่วงอ่ะ
เนี่ยนะคะ พันผัก
พันเลยอ่ะ ขออนุญาตข้าวปุ้นก่อนเนาะ น้ำ มึงข้าวปุ้น น้ำแบบแดงๆ เลยเนาะ
คำใหญ่ๆ ตาสวด โอเอ
<laughs> เอื้อยนี่ก็เหย้าน้องดีขนาดนี้ เอาขออนุญาตอันนี้เด้อเด้อ
โอ้ย
แซ่บ โอ้ย เผ็ดแบบบือบาบบือบาบเลย
ช่วงช่วง
ช่วงค่ะกันเนาะ มาเด้อพี่น้อง ใครอยากส่วง มากินนำกัน
กุ้งค่ะ กุ้งเน้นๆ
มะระเอื้อย ต้องเงินนี่มะระค่ะ ไปเลยอ่ะ ชน
โอ้
ชนมะระกันกระเบื่อ ครับ มึง ขอบคุณ ก็คือเอาทาแล้ว
ช่วงช่วง
ลองคอกันมา เอาเอือบไป
เอากระปู กระปู อ่ะ ปู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนก็สิบ่เห็นโอเออันกินปลาหมึกปานใดเนาะ เพราะว่าโอเอแพ้ปลาหมึกค่ะ กินปลาหมึกบ่ได้
บักหอยค่ะ แดงๆ เลย
เอาเลย แคบหมูกรอบๆ ขนาดอยู่ป่ายางอะ เหงื่อยังแตก กุ้ง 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 ครับ แบบกุ้งสวงอะ
อ่ะ ใครจะคำเบิ่ง
แล้วมา อู้ จะของครับ แล้วมาก็ต้องจัดให้เลยค่ะ เอื้อยบอกว่า ใครคำหนึ่งเลย
เอา เอ้ย เอา โอ้ย ยอม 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 คำใหญ่ตาสวดอีหลี โอเอ Channel
ยับหนีแดดค่ะ แดดส่องตาแบบบ่เห็นหยังเลยแบบแดดเนาะเอ้ยเนาะ กินไหม
ย่านแดด
ย่านแดด
หอยค่ะ
เอาเลย เอาข้าวปุ้น เอาลงเลยเนาะ
เอาลง เอาลง ผักค่ะ
สาวเลย
ข้
าวปุ้น โอ้ <laughs> ยาวยาวจนดีดใส่ตา
ข้าวปุ้น
แซ่บ แซ่บดีขนาด
แซ่บ แซ่บ คำใหญ่ๆ โอ้เอ๊ะคำใหญ่ๆ
ตอน อยากกินเหงาน้องดีดี
เออ
ตาสวดแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ ตอนคลิปแรกเนาะ ตอนเอื้อยถ่ายแล้วก็เริ่มสิอายอยู่ ตอนนี้เซาอายแล้วค่ะพี่แอน
เซาอยากอายแล้ว ห่วย คือยาวแท้เนาะ
เอาเถอะ สาวไทยคือน้อง เบิ่งพี่น้อง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย ปู บ่ค่อยดี ปูนี่กินยากเนาะ
มุมเลย
มุมคำเดียวเลยบ่
มุมคำเดียวเลย
โพด ก็สิเฮ็ดบาปน้องโพด เอากินหอยก่อน
บักหอยหวานหวาน
กินหอยบำรุงหอย
โอ้โห หอยอยู่ไสแน่ล่ะ มา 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 ให้เอ้ย
เอาแล้ว บำรุงเฮา
มา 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 ดูหอยเฮา
หอยตัวนี้ใหญ่นี่ปลาหมึก แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
แคบหมู
กรอบถึงใจ
แบบว่ายำให้ฟ้าสะเทือนเลยทีเดียว อ่ะ ลอง ค่ะ เอาบ่
เอา โอ้ย เอาอีก
บ่ แบบนั้น เอาแบบ
บ่
บ่มักไข่บ่
หน่วยใหญ่ บ่มักไข่
มักแต่หอยบ่
มักแต่หอย
เอาซั่น
อีกเบิด
นะ คันว่าอันกินหอยบำรุงหอยใหญ่หนูก็ฟ้าวกินโลดเด้อ
ลงไว้
หยอกๆ กันเด้อค่ะ หยอกๆ กันเด้อค่ะ อย่าสิด่าหมาเด้อ ลมมาพี่น้อง เย็นขนาด คันผู้ใดมักคลิปโอเอกินกับพี่แอนก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ ว่าอยากให้โอเอกับพี่แอนกินหยังให้เบิ่งอะนะ มาเบียนเนาะ
กินได้ทุกอย่างค่ะ
แต่ว่าเอื้อยหนูบ่กินของดิบ
บ่กินของดิบ ขอบาย ขอบายเด้อ ดิบๆ แดง
ๆ ได้อีกแล้ว โอ้ ชีวิต
แซ่บๆ
เอาแบบไปหมด เอาหอยนี่ กินได้หลาย
หอยหวานหวาน
กินหอยจะได้มีแรง <laughs> สนุกว่า ก็เว้าหยอกเอื้อยเพิ่นคือล่ะค่ะ
มีแรงเฮ็ดงาน
ครับ กระปู เอาละ
แซ่บๆ หอย เราแต่หอยมาให้อีหลีตัวนี้
แม่น ให้เอื้อยบำรุงหอย หม่องคือมะระขี้นกอะ แค่กินหรอ มะระกิน กินเบิ่ง หักเอาก็ได้ คนบ่อยากกัด
<laughs>
แซ่บบ่
มะระ
กัดเลย กัดเลย กัดเลย
<laughs>
คำใหญ่ๆ ดิ สมเป็นช่องโอเอ พาแซ่บ Channel นี่ดิ
คำน้อย
คำน้อย
เพิ่นจะย้านกินคำน้อย
หรือว่าเอื้อยกับน้องก็สิอันนี้ได้บ่ ห้ามกันไว้แน่เนาะ
<laughs>
มันแซ่บเนาะ
ครับ ครับ
ไข่เนี่ยเขาบอก
เอา กุ้ง กุ้ง เออ ไป เออ กุ้ง กุ้ง เด้งเด้ง กุ้งเด้งเด้ง เอาไข่จักหน่อยบ่
เดี๋ยว
กินเบิ่งอีกนะ
เดี๋ยว พักไข่ก่อน ยายสาระอยู่ปะ นักกรอบ
ผักทั้งกรอบทั้งแพงผักเนี่ยเดี๋ยวนี้
แม่น ผักแพงอีหลีค่ะเดี๋ยวนี้ คันผู้ใดอยากส่งผักแบบพวกผักสลัดอันนี้มาให้โอ๋เอ๋กินกะส่งมาให้กินเด้อค่ะ <laughs> วับอยู่จ้ะ แขนแดงแบบ คันเป็นไข้เลือดออกนี่ก็บ่ต้องแปลกใจเด้อค่ะ
สิหัวหรือสิไห้เนาะ
กินอยู่ป่ายาง มีแต่
ยุงกับก้อย
เออ แซ่บๆ มาเด้อ
เอา FC เต็มเลย มี FC ให้กำลังใจ
ยากเลยอะ เป็นยังไงเอ่ย เริ่มแล้วปะ
พออยู่แล้ว
พออยู่แล้ว อิ่มแฮง
เผ็ดเผ็ด
ครับ เดี๋ยวก็ทำมา ลงถ่ายแคบหมู ตวงดีขนาด เออ เหงื่อแตกแบบผ่าๆ เลย มื้อนี้โอ๋เอ๋กับพี่แอนก็กินได้ส่ำนี้นะคะ อู้ เผ็ดส่วงดีขนาดค่ะพี่น้อง คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel นะคะ มื้อนี้โอ๋เอ๋และพี่แอนก็ขอโตลาไปก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย